กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความแซ่บความนัวกับ อบต. โชค พาสะแตก มื้อนี้ได้ต้มปลาไหลหรือต้มเปรตอันเดียวกันครับผม แซ่บๆ นัวๆ เลยมื้อนี้ มาฝากมาต้อน มา มา เซิญแซ่บนำกัน ซาลาลา ขาดบ่ได้คือเก่าแล้วครับ ข้าวเหนียว <laughs> โอ้ย เอี่ยนตัวใหญ่เลยครับผม พุ้นน่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ ใหญ่ๆ ยาวๆ เลย ยาวประมาณ 50-60 เซนติเมตรนะครับ เกือบครึ่งเมตรนะ <laughs> คักๆ เลยมื้อนี้ มา มา ขอลองสูดเบิ่งน้ำเลย สูดน้ำฮ้อนๆ เลย เอาบ่วงบ่พอ เอาทัพพีเลยมื้อนี้ เอาทรพีเลย โอ้ย คักขนาดเลย เบิ่ง โอ้ ปลาไหลไหม <laughs> โอ้ นัวดีขนาดเลย ครับ โอ้ เครื่องเทศอย่างหลายเลยครับ มีทุกอย่าง สมกับใบมะขามอ่อนครับ ครับ สุดยอดเลย นี่ตัวน้อย ตัวน้อยก็บ่แม่นน้อยธรรมดาเด้อครับ ประมาณพุ้น 40 เซนติเมตรพอ เซิญแซ่บนำกัน นัวดีขนาด เป็นเอี่ยนนาเด้อครับ บ่แม่นเอี่ยนเลี้ยงเด้ มันดีขนาดเลย นี่เขาว่า ยอดซี้นอยู่นำหมา ยอดปลาอยู่นำเอี่ยน ของแซ่บอยู่นำเอี่ยนนี่แหละครับ ครับ กระดูกแข็งขนาดเลย มันตัวใหญ่นะครับ กระดูกก็เลยแข็ง เบิ่ง อันนี้หัวเอี่ยนเด้อ จูบเอาเลย <laughs> แซ่บคักหลาย เออ นัวนัว เบิ่งครับผม ครับ จูบเลยครับ แซ่บหลาย โอ้ แซ่บ แซ่บ โดนๆ ได้กินเทื่อเนาะครับ เอี่ยน แซ่บคักหลาย แซ่บ บ่แม่นแซ่บธรรมดา แซ่บอีหลีอีหลอ จั่งใดคลิปนี้ผมก็ฝากคอมเมนต์หรือติชมให้นำแหน่ เพื่อที่ผมสินำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆ ไปเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงส่ำนี้ล่ะครับผม สวัสดีครับ